สาธุ ภริตวานเมตังสา เมตาภทันตา อเวทิกามิตังปริตังปานันตุ สัพเพ กาเมจรุเปจริเต ภรตเตจันตริเทเวมาเน ทีเประเทจกาเมจรุวนะคาเมเกหาวันตุมิเย เต ภุมมาจยตุเทวาจลตา รวิสเมยะกันทคนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนัง สาโทเมสุนันตุ ธรรมสวนากาโลอายัมมทันตา ธรรมสวนากาโลอายัมมทันตา อายาจนะกาโล ตา ขออัญเชิญเทพเจ้าเหล่าเท พา พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีแม่คงคา ที่สถิตอยู่ณเมืองหนองบัวลำพูแห่งนี้ คุณอัครหันตาทั้งเทเวศผู้เรืองฤทธิ์สถิตณทิศทั้งสี่ มีท้าวทัตรถาท้าววิรุณหาท้าวกุเวโร ท้าวเวสสุวรรณโนทรงเสด็จลงมาเป็นสักขีพยานและอนุโมทนาในการครั้งนี้ที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายนำโดยนายสุวิทย์จันทวรผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพู เป็นประธานในพิธีบวงสรวงสักการะบูชาแด่องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเจ้าแห่งเมืองหนองบัวลำพูแห่งนี้ ขออัญเชิญเทพเจ้าเหล่าเทวดาทั้งหลายสันติ โอมพระภูมิธรณีกุมภารีสังหาปริวารายะเอหิปริปุญชันโตสิริโรเมพุทธเทวันจา นรเตประมันเตอาหารณกันเยวะมเทหเทประเวสวา มาอาอุหิกังมุรังติเทวนังมหาสราอุอุอาอา มหามันตามหาเทระนังหันโต อิมินาสการเรนะตังโรจริยังอภิโตจยามิ โอมคุรุเทวานามามิข้าพเจ้า ขอยกมือและจุรีโดยยินดีเคารพคำนับนบครูผู้เฒ่าแต่ก่อนเก่าปัจจุบันครูเลขและครูยันครูวานและครูยาครูตำรับและครูตำราครูเวทมนต์นนคาถาครูนะโมกอขอและกอกาครูอัคราพร้อมไทยจนจบหมดที่ข้าพเจ้าได้ศึกษามาข้าพเจ้าขออัญเชิญ ครูบาและอาจารย์ทั้งหลายเหล่านั้นเชิญมาชุมนุมประชุมกันณสถานอันเป็นมิ่งมหามงคลนี้ สี่ สี่สี่วันนี้เป็นวันนี้ จังหวัดหนองบัวลำพูได้ตกแต่งระบายสีไว้พร้อมมีเสกาไก่และสุกรมะพร้าวกล้วยอ่อนและน้ำหวานยิ่งโอรานรสอีกผลไม้เอ็มอดรสโอชา ทางถูกเทียนชวราและดอกไม้เพื่อถวายแด่ครูมาและอาจารย์ ขอครูบาอาจารย์จะได้ละเลยเชิญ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 มารับเครื่องสักการะบวงสรวงสังเวยนี้ เถิด ส่วนอุทิศจำนงเทวาสิ่งใดประสงค์ใด ได้ขาดเหลือเกินไปบางของครูบาอาจารย์จะได้สร้างซึ่งเมตตาจงกรุณาอภัยโทษโปรดรับเครื่องสักการะบวงสรวงสังเวยนี้ เถิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติจิตตังเอหิเทวตาหิจะมหาเตโช นรปุจิโตโสรโสปัจจยาธิปตินเรโสจะมหาราชา เมตตาจะกโรยังมหาลาภังจะ หาโสถีพระวันตุเม ข้าพเจ้าทั้งหลายขอถวายเครื่องสักการะบูชา บายสีเปิดบารมีบุรีมาครูดอกไม้ธูปเทียน เครื่องสักการะบูชาที่ข้าพเจ้า ได้น้อมจิตน้อมใจมาขอถวาย องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเจ้าด้วยความเคารพและศรัทธาด้วยจิตอันบริสุทธิ์ขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเจ้าได้โปรดเสด็จมารับเครื่องสักการะบูชา และได้โปรดประทานพรให้ลูกหลานเจริญรุ่งเรืองทั้งหน้าที่การงานการเงินโชคลาภทรัพย์ปาฏิหาริย์ขอให้ชื่อเสียงเรียงนามดังขึ้นชื่อลือชาถึงสามแดนโลกธาตุดังไปจนถึงต่างประเทศลูกหลานจักได้หมั่นสร้างคุณงามความดีตอบแทนคุณของแผ่นดินสะสมเสบียงบุญช่วยเหลือผู้คนและสังคมก็ขอให้พรนี้จงพรันสำเร็จจงพรันสำเร็จด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าผู้ปรากฏว่าเป็นมงคลแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายวันนี้ข้าพเจ้าหนจำเนียนดินทาได้เป็นตัวแทนของพี่น้องทุกท่านทุกคนขออัญเชิญ เทวดาทั้งหลายในหมื่นโลกธาตุได้เสด็จญาตราลงมารับเครื่องสักการะบวงสรวงสังเวยเป็นต้นว่าพระสยามเทวาธิราชเจ้าพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระหลักเมืองพระภูมิเจ้าที่พระเจ้ากรุงพาลีเจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าตาเจ้ายายเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าทุ่งเจ้าทา ขออัญเชิญดวงพระวิญญาณบูรพพระมหากษัตริย์ไทยตั้งแต่กรุงสุโขทัยศรีอยุธยาธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์กรุงเทพมหานครเป็นต้น ดวงวิญญาณองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเจ้าดวงวิญญาณพระบรมสานุวงศ์ทุกๆพระองค์ได้ทรงประสิทธิในพิธีอันเป็นมหามงคลในครั้งนี้ให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ด้วยดีเถิด นะมาเมอธิปติมหาเทวานังท่านผู้มีบุญญาธิการคือองค์พระปรเมศผู้เป็นเจ้าได้ครอบครองว่ากล่าวบรรดาพราหมณ์ฤาษีมุนีและกรรมสิทธิ์ในภูมิโลกนี้ ในการนวันนี้ข้าพเจ้าบัณฑิตโหนจำเนียนได้กระทำพิธีกรรมบูชายากรรมพิธี ตามจารีตประเพณีโบราณโบราณชัยยะชัยยะขอท้าววัชรีเทเวศจอมเทวินชัยยะชัยยะขอท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ชัยยะชัยยะขอพรเทพผู้ทรงมเหสักดาหารทุกทุกพระองค์ ได้ทรงบริษัทรักษาพี่น้องทุกท่านทุกคนที่ชุมนุมประชุมกันอยู่ในขณะนี้ให้ดำรงสุขสวัสดิ์ให้ดำรงสุขสวัสดิ์นิราชไมนิราชอุปัตวะสัพพภัยเสวยสุขทุกเมื่อเทิน สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิเตโชยโยนิจังสิทธิตถาคโตพระสัพพัญญูตรัสรู้จบมารสงบหลีกแล้วขออุทิศคุณบิดามารดาประสิทธิเจ้าที่เจ้าทางพระนางธรณีประสิทธิองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเจ้าประสิทธิ เท วะประสิทธิ ประสิทธิเต เม
เป็นอันเสร็จสิ้นในช่วงของพิธีพราหมณ์